Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News รองอธิบดีอัยการชื่นชมชัชชาติ ออกช่องทางร้องเรียน แก้ปัญหารวดเร็ว เผยมีร้องเรียนรถจอดไหล่ทางเป็นปี ตำรวจแก้ไม่ได้ ชี้ถ้าเจ้าหน้าที่ทำงาน ชาวบ้านไม่ต้องทะเลาะกันเอง เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2565 นายโกศลวัฒน์ อินทุจันทร์ยง รองอธิบดีอัยการ สำนักงานคดีศาลแขวง โพสต์เฟซบุ๊ก กรณีมีรถมาจอดขวางทางเท้า ในซอยรัชดาภิเษก 32 ความว่า ถ้าเจ้าหน้าที่ทำงาน ชาวบ้านก็ไม่ต้องทะเลาะกัน ให้เกิดคดีความ ชื่นชมทีมงานของนายชัชชาติ สิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านใหม่ หลังจากมีการร้องเรียนแค่1วัน ก็ดำเนินการแก้ปัญหาให้ประชาชน คืนทางเดินบริเวณสี่แยก ในซอยรัชดา 32 ที่มีรถมาจอดยึดทางเท้า จอดกันประจำ เป็นปี เคยมีการแจ้งตำรวจจราจรแล้ว ไม่มีการดำเนินการใดๆวันนี้มีป้ายห้ามจอด เทศกิจ เขตจตุจักร หลังจากมีการร้องเรียนไปไม่ถึง 24 ชั่วโมง จอดรถบนไหล่ทางสภาพเป็นทางเท้า แถมอยู่ใกล้ชิด ติดสี่แยก เห็นมานานเป็นปี เลี้ยวเข้าออกจากซอยก็ลำบาก เพราะติดรถที่จอดข้างทางตำรวจจราจรไม่เคยจัดการ วันนี้ช่องทางทีมงานผู้ว่าชัชชาติ เปิดให้มีการร้องเรียน จัดการได้รวดเร็ว ทันใจ ทันใด ทันที ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องพิพาทกัน เพราะรถจอดบนทางเท้า ก็ต้องลงมาเดินบนถนน เสี่ยงอันตราย รถบีบแตรไล่ ก็จะเกิดการทะเลาะกันกับคนเดินถนนสภาพถนนก็แคบ เจ้าหน้าที่รักษากฎหมายให้เคร่งครัด จะเป็นกรรมการที่ดี ช่วยให้ชาวบ้านไม่ต้องพิพาทกัน ด้วยกติกาของสังคม คือกฎหมาย และยังสามารถลดคดีที่จะเกิดขึ้น จากการทะเลาะพิพาทวิวาท ทำร้ายร่างกาย หมิ่นประมาท ดูหมิ่น ยุติข้อพิพาทโดยเจ้าหน้าที่รัฐที่ไม่เพิกเฉย รักษากติกา มั่นคงรวดเร็ว ให้ประชาชนอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ไม่เฉยเมย ไม่เพิกเฉยต่อความเดือดร้อนของประชาชน แก้ปัญหาทันใจ นิยมจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ